นี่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 รอน้ำมันแห้งจังไหม
ราคาอยู่เลย
นี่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 บักด้วยไล่บักด้วยไล่นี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 ่เอาเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาเอา เอา บักด้วยไล่เอาเอา เอา เอาเอานี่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  เนี่ยนั่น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 เอาแล้วเว้ย ปลาตัวนี้มันดื้อครับผม มันดื้อครับ มันดื้อครับผมนั่นไปแล้ว
เดี๋ยวให้ดูเลย
เอาเอาเอา จับมือเดียวจับมือเดียวเป็นได้เอาเฮ้ยจับปลามือเดียวครับเฮ้ย ย่างปลาสดๆ อีหยังเนี่ย อีหยัง เอาตัวนี้ก่อนครับตัวนี้เอาไว้ก่อน เอาตัวนี้ก่อน เฮ้ยมุดว่ะมันมุดว่ะ
มาจับใส่กระสอบนี่เจ้า
เฮ้ย
เจ้าเนาะ
มันสีเหรียญ
จับใส่กระสอบนี่
ผู้ใดที่โชว์ เจ้ามาโชว์ด้วยเจ้าไม่ได้จะโตอยู่ เอ้ย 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 ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ ไป ตรงนี้บ่มีว่ะ เครื่องตรวจสัญญาณชีพ เขาจ้องแล้วครับ
หัวมันดิ
<laughs> เขาจ้องแล้ว งานนี้เขาจ้องแล้ว
ปาด
ลูบหัวครับโอ้โหลูบหัวเบาๆ <laughs> ลูบหัวโดดด้งไปพุ่นเนาะ ลูบหัวเบาๆดักหน้ามัน
ใส่นี่บักใส่โล่ครึ่งมันเนี่ย
ใส่ไงอยู่โบยลูบหัวอีกนะ <laughs> เอานมไปมันกินซะเอ้ย
ฝีมือล้วนๆครับ
โอ้โห
หนึ่งแต้มครับผม
มันเป็นไปได้นี่นะ ใส่ไงอยู่ โบยลูบหัวอีกนะ เอานมไปมันกินซะเอ้ย
ฝีมือล้วนๆนะครับ
โอ้โห
หนึ่งแต้มครับผม
เวียบอะไรนี่นะ
มาช้า นี่ครับผม
ลงอีก
ของแท้ของแท้
ของเท่ของเท่
เลยนะดิ
ไม่เจ้า โอ้ประสาทตั้งหน้าผมเป็นงานตั้งหน้า
ไปที่สุดกันแหละ
อย่างนี้ นะนะ
นี่ข้างบนเลย
คุณไปหัวนะ เออนั่น
ไม่ไล่เลยดิ
นั่นเศร้าเศร้าถ้าว่าคันว่าได้หลายเราเศร้า
เอา
เอา
โอ้มีแต่กี่ตมเลยเอ้ยมีอะไรกี่ตม
เนี่ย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 
เอ้ย
เนี่ยเนี่ย
ฮะ
เนี่ย เฮ้ยปลาดุกชิบหายแล้ว
โอ้
ไม่เป็นไร
ของแท้วะ
ปลาดุก
มือดีมือดี นานๆที่เจอ ธรรมดาเจ้า
ฝีมือเนาะ
ใส่ภูมิ
ปลาตองพอแล้วนะถ้าพอก็คือพอ
อ้าว
พอหลับไป
ตักอย่างเดียวแล้ว
พอไหม
เอาแต่ตัวงามมันพ่อป่ะเนี่ย ไปแม่นมาของเงินไปอีก
เขาเอื้อนไอโจรเงิน นึกว่าไปโจร
หัวไม่ไหวครับ
ตาม
ปานยังอ่ะ
รักษาคน
ปลาจริง
พ่อเนาะเออว่าเด็กปล่อยแล้วเนาะ
พอละ
ครับ เดี๋ยวเที่ยวไปทำงาน
ไอ
ยังไง
นี่เห็นได้หลังมันยังไงเลยนี่
อะไร
ไม่
โอ้
ไม่ ไม่
มันระเบิดตัวใหญ่ ฮะ
ไม่รอดเดี๋ยวใส่
ฮะ
นี่ เอาหรือเปล่า
ไม่หมายถึงช่อนอะหมดแล้วเหรอ
ช่อนหมดแล้ว
เอาเหรอ
เก็บตกไปแล้วนี่ ครับเอามันตายแล้ว
เลี่ยงเลยกินเลยไม่ต้องเลี่ยงเลย กินได้หรอ กินอยู่
กุ้งได้หลายปะ
เดี๋ยวก็ปล่อยแล้ว
มีอยู่บ่
หืม
มีอยู่บ่
บ่
บ่วิด
แต่ว่าบ่มีตัวใหญ่
มันนั้นหมดแล้ว มันทางเครื่องช็อตไปเลยเนาะ นี่ปลาเข็งนะพี่
หืม
ปลาเข็ง
ไม่ค่อยมี
วาง
ไม่มี
โอ้
เสียง ไม่ควรเหรอ
โอ้ยังขาดขึ้นบ่ได้
ฮะ เขรงปะเขรง
เข็งใหญ่
ปลาสลิดยักษ์ปะ ฮะ
เด็ด
ฮะ
ปลาสลิดเนี่ย
เอามา
เอา
อะไร
ปลาช่อน
โอ้ยใช่เปล่าปลากระสงหรือเปล่านะ
ใช่ใช่ ปลากระสง
คอตัวนี้
ใช่ไหม
เจ้ามั่ว
กระสงเหรอ
คอ มันตายแล้วนี่อะไรแต่ไง
มันโดนใน
มันโดนนี่
เครื่องตรวจไง
จับสัญญาณชีพเนาะ
ใช่มันเลยไปไม่เป็น
ตัวนี้หน่อยนอกหลายอยู่เด่น
พอแล้วครับผม
โอ้
ช่วง ท้ายคลิปแล้ว ทำกับข้าว พอละ
ไป นี่ไงหลังบึนบึน
จับปลาเราไปทีนี้
ไปทำกับข้าวครับไปดูพวกเราจะทำกับข้าวกัน ลาบปลาตองผัดปลาไหล
ก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้งส้มตำ
ลาบปลาตองขึ้นได้ด้วยฮะนี่
ไป
ฮะ
ไปล้างปลา
เฮ้ยโอ้ย
พอแล้วจานปลาตอง <laughs> มีคนเฮ็ด
เจ้าดิ
เบียร์ตะขี่เหรอ
เออก็เฮ็ดต้อง บ่มีขี่หรอกตัวมันแปลน
นี่มันมีขี่นะ ไป
ๆเบิดบ่
ตักเอาเลย
แหน่
เนี่ยเห็นเจ้าว่ามันป่าป่ะนี่ นี่ หลังที่จับนี่ ก้อนฉีดินเนาะ
อ๋อหอยต้น
<laughs> หอยจาน หอยปลาหอย
มันคือจะเดือดขึ้นแม่งสัน
โอ้ตัวใหญ่อยู่ดิ รอดพ้นกัน ตรวจจับสัญญาณชีพได้จังได
มันบ่รอดดอกแต่มันบ่ไปบ่ไปได้
สรุปยอด ปลาตองครับ ลาบปลาตอง อันนี้ ปลาช่อนไซส์เล็ก อันนี้ปลาช่อนไซส์ใหญ่ นี่
ต้องเอาเปิดแล้วเนาะ
เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวที่บ้านสรุปยอดที่บ้านอีกทีไป
นี่ดิ
นี่ โชว์นี่นะโชว์ตัวนี้เนี่ยนะ ผลงานรวมครับผม ไซส์อันนี้ไซส์โลเนาะ ไซส์โล นี่ไซส์ สวยๆน่ารักน่ารัก สุดยอด มัน
เอาไหนคนเต็ม
มาครับผมวันนี้ ตอนนี้ช่วงเวลาทำกับข้าวครับ จากผู้บ่าวสารคาม ต้มปลาช่อนนี่ ต้มปลาช่อน ไข่ปลา แล้วก็ ก้อยกุ้ง
รถไทยนี่
ก้อยกุ้งครับผม
สดมะนาวจาก
นี่ โอ้ ปักมะนาวครับผม ขโมยมะนาวเขา มะนาวจากสวน เอากันลาบปลาตองครับหนุนคนลาบปลาตองไปใส่วะ ฮะไปขั้นมดแดงอยู่ใส่
พูด
มัน
เหลืองมันแหละ
มีผัดเผ็ดกบด้วยนะครับนี่
มีคนสีขันด้วย
วิธีลาบปลาตอง อันดับแรกก็ใส่เกลือก่อนนะครับผม
มาบนสูตรด้วยกัน
มาดูครับมาดูสูตรครับผมำขยำครับนี่
ขย
อันนี้สูตรผู้บ่าวศรีสะเกษครับ
ต้องมีผงชูรสเหรอ
เกลือครับผมเกลือ ใส่เกลือครับ
เจ้าบ้านไหน
นี่ใส่
เกลือ
ข้างแม่เพิ่น
นี่ว่ามีติ
ปุ๊บนี่ ข้างแม่เพิ่น
ใส่เกลือแล้วก็คั้นคั้นคั้น เขายกหนีแล้วครับ อ๋อเป็นสูตรลับนะครับ
มันก็บลับนะ
ใช่
ผงชูรสดูนี่
ลาบปลาตอง สูตรผู้บ่าวสารคาม
โอ้
ใส่ผงนัวครับ สูตรลับนะครับผม ใส่หลายแซ่บหลายครับผม ใส่หน่อยแซ่บหน่อย เราจะนวดไปเรื่อยๆนะครับผม เรามาดูต้มปลานะครับผมนี่ต้มปลาของเรา
ยังไม่ตักฟองออกเลย
นี่ ยังไม่ตักฟองนะครับ รอ ให้มันสุกอีกนิดนะครับผมเราจะตักฟองออก
มันกอยอ่ะมัน
นี่ ก้อยกุ้งครับ เสร็จแล้วต้มปลาเป็นไง
ก็เดี๋ยวก็ปรุงแล้ว
ขอดูดู ขอดูดู
ยังไม่มีผักเลยผักคุณเอาไปใส่ก้อยกุ้งหมดแล้วอ่ะ
โอ้ นี่ต้มปลาก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้ง
อืม
อีกหนึ่งเมนูภูมิใจเสนอ นี่ ผัดเผ็ดครับ เผ็ดอีหลี
กบหน้าเนาะของแท้เนาะ
รอดูตอนเสร็จนะครับผม นี่อีกหนึ่งเมนู ภูมิใจนำเสนอ ลาบปลาตอง ข้าวเหนียวเนาะหัวหน้าเนาะ ซิมได้ปะ
ปะเนี่ย
ประเด็กอยู่ประเด็กอยู่ชุดสนามเขานี้เฮ้ยเพชรทำไม
ตัวที่สองที่เจ้าเฮ็ดมาหัน
ได้
เอาตัวนั้น
เวท เอาประเด็กให้เนี่ย
โอ้
ชุดสนาม นี่ลาบปลาตอง
ย่างเอาก็ได้ดอก
เรียบร้อยหนึ่งเมนู ผัดเผ็ดกบ เสียบๆเนาะ
ดีจบ
อันนี้อีกหนึ่งเมนูตำส้มตำครับ
คุณเฟิร์สชิมดูกินได้ไหมเผ็ดไหม
เรียบร้อยครับผม ชิมให้หน่อย ชิมให้หน่อย ส้มตำครับ
คุณไม่บนลายแบบนี้
<laughs> ส้มตำชัยภูมิ หลายส้มดอย
โอ้ห่อ5 บาทได้เบิดนี่
เสียบครับผม
เอา
เอามาด้วยกินเขา ส้มตำ
ขัวกบ
ฮะต้มปลาไข่
ของแซ่บ
ลาบปลาตอง
อือหือ
ก้อยกุ้ง ผัดเผ็ดกบ
อืม
มาเด้อกินเขา
เห็นปะ แล้วพี่เพชรกินสิเพชรเดือนบ้างเหรอ
ขอด้วยนี่ เนี่ยพวงนึงอยู่เนี่ย
มันมีอยู่มีสองห่วงมันเด้อ
เอาเลย
ช่วยกันห้องคนละครึ่ง
อ๋อ
เนี่ย
แบบ เดี๋ยวลองกบดิ
เพชร เอาขออนุญาตเด้อ
อ๋อผมครับ
กบ
คืออะไร
แข็ง
ต้มปลาไหมผัดตะข้านไหม บอกหน้าบ่ถึงตะวันเดี๋ยวอยู่
ส้มตำส้มตำ
เครื่องบ่ถึง ไม่ได้ชิมต้มตำอยู่วะ
ส้มตำส้มตำ
ได้ในเยอะเนี่ย
มันเป็นไรคือเนี่ย
ลาบปลาตองลาบปลาตอง อาปาตอง
ไม่ก็ ก้อยกุ้งก้อยกุ้งของแท้ไว้เนี่ย
ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง
กุ้งอ้วนอ้วนเหรอ
ก้อยกุ้ง
ใส่ก้อยปลาซิวเนาะ ผมบำลำ
ก้อยกุ้ง อันนี้ก้อยกุ้งเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินปะ จะไปกินของดีปะ สุดยอดเลยขนาดนี้ ผมอยากให้เจ้าลอง
เออกินโรสถ้าแซ่บๆนะผมอยากให้เจ้ากินของแซ่บๆมันละผมกินของบ่แซ่บก็ได้
มันต้มปลาแซ่บอยู่
ไปกินข้าว
ชิมต่ำๆเนาะ
ไปอยากกินข้าวเลยครับ